ซึ่งปัญหาของนายทักษิณเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าป่วยจริงแต่ต้องยืนยันว่าป่วยหนักจนโรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาไม่ได้แล้วก็ต้องมีใบรับรองแพทย์มีหลักฐานที่ประชาชนเนี่ยบอกว่าอ่ะสามารถมายืนยันได้ว่าป่วยหนักจริงๆจนต้องออกมารักษาข้างนอกอย่ามองว่าประชาชนไม่รู้หรือว่าประชาชนโง่ อีกคนนึงค่ะที่ออกมาโพสต์ Facebook เลยนะคะก็คือคุณหมอวรงค์ค่ะหมอวรงค์เนี่ยโพสต์ Facebook บอกว่าไม่เห็นด้วยกับคำตอบของคุณทวีรัฐมนตรียุติธรรมค่ะแจกแจงออกมาเป็นข้อๆอย่างข้อหนึ่งเนี่ยหมอวรงค์บอกว่านายทวีรัฐมนตรียุติธรรมที่พยายามอ้างว่าพรบกรมราชทัณฑ์ออกมาตั้งแต่ปี หกสิบ กฎกระทรวงที่ออกมาก่อนก็คือปี หกสิบสาม จากนั้นเนี่ยมีการออกระเบียบกรมราชทัณฑ์ใหม่ไม่เกี่ยวกับนายเศรษฐาสิ่งที่ถามกลับคือการที่ท่านปล่อยให้กรมราชทัณฑ์ออกระเบียบแล้วมีอำนาจเหนือคำพิพากษาโดยอ้างอิงกฎกระทรวงกับพรบราชทัณฑ์ที่สามารถเปลี่ยนคำพิพากษาจากจำคุกให้ไปอยู่บ้านได้เนี่ยอันนี้คิดว่าหลักนิติธรรมตามรัฐธรรมนูญหรือไม่หรือพวกท่านกำลังเล่นแร่แปรธาตุกฎหมายอยู่หรือเปล่าข้อสองหมอหมอวรงค์บอกว่าแม้ว่านายทวีเนี่ยจะมองว่านายทักษิณเป็นนักสร้างสันติภาพนะที่ก่อนหน้านี้อ้างว่านายทักษิณเนี่ยจะมองว่าไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจอยากให้บ้านเมืองมีสันติภาพแต่นายทวีต้องไม่ลืมว่านายทักษิณคือนักโทษการเมืองเป็นนักการเมืองโกงและถูกศาลตัดสินจำคุกในหลายคดีที่สำคัญในราชกิจจาที่มีพระราชทานอภัย มีพระราชทานอภัยลดโทษนะคะนายทักษิณก็มีความเคารพในกระบวนการยุติธรรมยอมรับผิดในการกระทำมีความสำนึกผิดก็ขอรับโทษตามคำพิพากษาไปดังนั้นเนี่ยเขาจึงเป็นนักโทษคดีโกงไม่ใช่นักสร้างสันติภาพอย่างที่สามหมอวรงค์บอกว่าการที่คุณทวีบอกว่าหลายคนสงสัยว่านายทักษิณป่วยจริงไหมซึ่งแพทย์ยืนยันว่าป่วยจริงไม่ได้มีการตรวจสอบแค่สมาชิกในสภาเท่านั้นนะแต่มีการตรวจสอบจากองค์กรตามรัฐธรรมนูญอีก ซึ่งปัญหาของนายทักษิณเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าป่วยจริงแต่ต้องยืนยันว่าป่วยหนักจนโรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาไม่ได้แล้วก็ต้องมีใบรับรองแพทย์มีหลักฐานที่ประชาชนเนี่ยบอกว่าอ่ะสามารถมายืนยันได้ว่าป่วยหนักจริงๆจนต้องออกมารักษาข้างนอกอย่ามองว่าประชาชนไม่รู้หรือว่าประชาชนโง่อย่าลืมว่าประเทศนี้เป็นของประชาชนเงินที่ใช้ก็ของประชาชนนะคะ
ฮะคืออันนี้คือพี่หมอวรงค์เดชกิจวิกรมออกมาโต้รัฐมนตรียุติธรรมเป็นข้อๆ
ค่ะ
ครับ
คือเมื่อวานนี้ที่ท่านรัฐมนตรียุติธรรมพูดว่าทักษิณคือนักสร้างสันติภาพเนี่ยโอ้โหประโยคนี้สร้างความสั่นสะเทือนประมาณแมกนิจูดที่
เออ
เก้าจุดศูนย์ ในประเทศไทยอย่างมากมาย
ค่ะ
คุณหมอวรงค์ออกมาโต้คุณพิชิตชัยมงคลแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.
ครับ
ก็โต้คุณทวีแบบชนิดที่เรียกว่าคำต่อคำประโยคต่อประโยคสวนกันเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อ่าอย่างเช่นคำว่าสันติภาพที่คุณทวีว่า คุณพิชิตเขียนงี้ว่าสันติภาพหรือสงครามแล้วก็ขยายความว่าความวุ่นวายทางการเมืองครั้งใหญ่ๆมาจากการคอร์รัปชันของทักษิณชินวัตรและยิ่งลักษณ์ชินวัตรทำให้คนออกมาต้านและคนออกมาหนุนทักษิณคือตัวทำให้เกิดความแตกแยกไม่ใช่ผู้สร้างสันติภาพ คุณทวีพูดว่าทักษิณชินวัตรยอมรับโทษสำนึกโทษต่อพระมหากษัตริย์ในการขออภัยโทษไปแล้วอันนี้คุณพิชิตยกมานะ
ค่ะ
แล้วก็ขยายความว่าการที่รัฐมนตรีทวีสอดส่องบอกว่านักโทษชายทักษิณชินวัตรคือผู้สร้างสันติภาพมันเท่ากับการันตีนักโทษและยอมรับว่ารัฐบาลไทยอุ้มนักโทษและมอบอภิสิทธิ์ให้นักโทษชายทักษิณชินวัตรทั้งที่นักโทษชายทักษิณยอมรับผิดแล้วก็คือโต้เป็นดอกๆเลย
ครับ
อืม
ส่วนกรณีที่คุณทวีบอกว่า ไปคุมขังหรือว่าไปอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมคุณคิดดูนะไปไหนไม่ได้อะไรยังไงก็เท่ากับว่าเสียอิสรภาพแล้วคุณพิชิตบอกถ้าเป็นเช่นนั้นทำไมไม่พาทักษิณชินวัตรกลับเรือนจำไปเลยล่ะเพราะที่นั่นก็ห้องสี่เหลี่ยมควบคุมเช่นกันที่สำคัญกลับเรือนจำความยุติธรรมจะได้คืนมาเสียทีจะมานอนห้องสี่เหลี่ยมโรงพยาบาลตำรวจเพื่อทำลายกระบวนความยุติธรรมอยู่ทำไม
ค่ะ
จากอดีตสร้างความวุ่นวายวันนี้ทักษิณขนาดเป็นผู้ต้องขังเด็ดขาดก็ยังสร้างปมขัดแย้งในประเทศไทยขึ้นมาอีกครั้งสันติภาพตรงไหนครับทวีสอดส่อง สันติภาพเพราะคุณได้อำนาจใช่ไหมอำนาจทำให้ความจริงเปลี่ยนและเปลี่ยนความจริงได้การเอาอำนาจรัฐไปอุ้มคนที่โดนคดีคอร์รัปชันระวังอนาคตมันจะไม่เกิดเสรีภาพอย่างที่ต้องการอ่ะนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมา เขาเรียกว่าอะไรโต้คุณทวีสอดส่อง
อีกคนหนึ่งครับคุณนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติโพสต์ข้อความบน
ฮะ
เฟซบุ๊ก ว่ามังกรพ่นไฟ
ครับ
เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วนักโทษชั้นสิบสี่จะจบยังไงจะเอาออกจากคุกก็เอาเถอะยังไงยังไงก็จะเอาออกอยู่แล้วพูดจาให้ชัดเจนแถลงข่าวเลยอย่าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งปัดกันไปปัดกันมาระหว่างโรงพยาบาลตำรวจกับกรมคุกต้องเผชิญหน้ากับความจริงให้ได้นักโทษเทวดาใช้อภิสิทธิ์เหนือคนอื่นโดยมีพรรคและนักการเมืองอุ้มฝ่ายค้านก็หวังพึ่งไม่ได้ไม่เคยแสดงบทบาทในเรื่องนี้ไม่เคยแยแสไม่เคยถามรัฐบาลหรือดีลลับจะมีจริงขอให้กำลังใจคปท.ที่ทวงหาความยุติธรรมคปท.ทวงถามทุกอาทิตย์เพื่อหาคำตอบก็หนีหน้าอย่าคิดว่าจุดไม่ติดนะไฟน่ะจุดติดแล้วสังคมรับรู้แล้วรอการเป่านกหวีดเท่านั้นอย่าคิดว่าการเอาคุณพีรพันธ์มาดูแลจะช่วยอะไรให้ดีขึ้นใครจะโง่จับเผือกร้อนสู้สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวถอยหลังดีกว่าไหมระวังอย่าให้มังกรพ่นไฟตั้งแต่ต้นปี
เอ้
โอ้โฮเดือดนะคะ
นะฮะ ครับ
อะเดี๋ยวเราเบรกอารมณ์กันสักครู่ดีไหมคะ
ฮะ
เอาอีกคนหนึ่งก่อนแล้วกัน
อา
อ่าอ่าอ่า
อาจารย์เสรีวงษ์มณฑา
โอเค
ครับ
ค่ะ
นะ
อ่ะอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่ารัฐมนตรีบอกป่วยจริง
เออ
ครับ
คือคุณทวีเนี่ยแกพูดในสภาเมื่อวานนี้แกบอกว่าต่อให้ผมไม่เคยไปเยี่ยม เขาใช้คำว่าท่านทักษิณทุกคำเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ต่อให้ผมเป็นรัฐมนตรียุติธรรมไม่เคยไปเยี่ยมท่านทักษิณแต่ผมก็สืบถามสอบถามแล้วหมอก็บอกว่าป่วย
อืม
ผมก็เชื่อหมอพูดง่ายๆก็คือบอกว่าป่วยจริง
ครับ
อาจารย์เสรีบอกว่ารัฐมนตรีบอกป่วยจริงจึงต้องพักรักษาแต่ก็ไม่ได้บอกว่าป่วยเป็นอะไรอาการหนักขนาดไหนรักษามามากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วทำไมยังไม่หายลูกสาวบอกว่าพ่อพักฟื้น
ค่ะ
ตกลงจะให้เชื่อใครดีนักโทษเทวดาอาการหนักยังต้องพักรักษาหรือว่าหายแล้วแต่ยังต้องพักฟื้นตั้งไลน์กลุ่มแล้วคุยกันก่อนเถอะนะจะได้พูดจาได้ตรงกันพูดไม่เหมือนกันแบบนี้จะให้เชื่อใครหรือเชื่อไม่ได้ทั้งสองคนการกระทำที่สนุกสนานของลูกสาวไม่สะท้อนว่าพ่อป่วยหนักหรือว่าเขาเข้มแข็งสามารถทำใจได้อะไรจะเกิดก็เกิดแบบนี้น่ายกย่องนะแต่ทำไมจึงไม่คิดจะตอบข้อสงสัยของประชาชนกันเลยทำไมโยนไปโยนมากันล่ะพูดความจริงไม่ยากหรอกนะฮะ
อืม
นี่ฮะหลายคนก็ออกมาเรียกร้องว่าเอาละนะฮะวันนี้คือคุณจะทำยังไงคุณแถลงให้มันเป็นกิจจลักษณะเลย
ค่ะ
อย่าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งกันแบบนี้นะฮะ
ก็ที่รัฐมนตรีบอกว่าผมก็สอบถามอาการหมอแล้ว
ครับ
ก็คุณหมอวรงค์บอก ถ้าสอบถามแล้วขอใบรับรองแพทย์
อืม
ครับ
ให้ชัดเจนไปเลย
จบเลยจบแค่นั้นเอง
แล้ว แล้วก็คือให้คุณหมอเนี่ยตั้งโต๊ะแถลงเลยให้มัน
ใช่
เออออกมารับรองเลย
ชัดเจน เออ
อืม
อะไรนะที่มันมีภาพผ่าสี่จุด
ครับ
คือผมเนี่ยพยายามเอาใจช่วยนะ
อืม
อยากให้มันมีใบรับรองแพทย์ว่าป่วยหนักเป็นไอ้นั่นไอ้นี่เข้าขั้นนี้จะต้อง
คือ
สังคม
คือ
ผ่าตัด
จะได้คลาย
คือ
เออ
สงสัย
ทำทุกอย่างเนี่ยให้มันชัดเจนมันก็จะได้จบจะได้ต้องไม่มีคำถามแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดการเคลื่อนไหวอยู่แบบนี้เ
อืม
ใช่
ออ
เราอ่านข่าวนี้มาร้อยยี่ร้อยสามสิบวันแล้วนะ
ครับอ่ะ
อ่ะ
อ้าว